ครับทุกคนจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิด ผมอยากจะหนีออกจากโรงเรียนใน Roblox ซึ่งโรงเรียนใน Roblox นั้นมันก็ไม่ได้อยากน่าเรียนสักเท่าไหร่ ซึ่งคุณครูตอนนี้เขาทำไมคุณครูหัวโตยัง เฮ้ยมันนี่ตังมันนี่ทรัคส์ เอ้าโดดไปเลยวู้ฮู้เฮ้ยเราก็โดดไป เก็บเก็บเก็บ อืมครูเดินมาจนได้ ไม่มีการออกจากชั้นเรียนนูบ หมดเวลา อะไรเนี่ยฉันไม่พยายามหลบหนี บทลงโทษนะเนี่ยใครเป็นคนเขียนมาไว้ อืมโรงเรียนนี้เริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วสินะ อืมหืมมีกับดักไว้ด้วยแต่เนี้ย โรงเรียนนี้ต้องการถูกประท้วงจากผมด่วน โรงเรียนนี้โหดเกินไปไปเลย เอ๊ะทำไมอันนี้มันแปลกๆโอ้ว่าละ เอา โดดผิดจังหวะ เป็นไงล่ะไปเลยไปไหนไปคุยกับรากมะม่วง เราไปกัน ไปทำไมโรงเรียนนี้มันลึกแปลกๆอ่ะมันเหมือนไม่โรงเรียนเลยมันเหมือนเป็นอะไรบางอย่างที่ ที่เรื่องอุตสาหกรรมมั้ง ทำตามเปลือกกล้วย ทำอะ อะไรคือทำตามเปลือกกล้วย โอ้ เอ้ยพิซซ่ามาจากไหนไม่เล่นพิซซ่าไม่กินพิซซ่าโว้ย เอือโดนมนุษย์พิซซ่ากิน น่ะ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 พิซซ่าพิซซ่า พิซซ่าอะไรไม่พิซซ่าด้วยหรอกนะ เฮ้ยเหมือนแน่แปล ไปละ ซึ่งอันนี้ก็พัดลม แต่ตอนนี้เราก็หลบหนีไม่ได้แล้วโอ้ยเจอพัดลมอีก เอ้ยแสงสว่างอันความอิสระภาพใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ เฮ้ยอะไรเป็น อะไรอ่ะ เอ้ย ทำไมถึงมีมนุษย์พิซซ่าด้วย ไม่ใช่ดิถังขยะพิซซ่าเมียน เฮ้ยเพื่อนไปดิเออนั่นแหละเพื่อนดีมาก ตอนนี้เราต้องการหลบหนีครับ ผมหนีวิชาวิชาพิซซ่ามา กินจนอิ่มแล้วอยากนอน แต่ครูไม่ให้นอน ก็เลยหนีมานอนด้านนอก แต่ นั่นถูกนั่นถูกจับได้ นั่นเศร้าเสียใจเสียจริงเลย ว่าแต่ เราก็กระโดดไป อืมแก๊สไอเสียเนี่ยมันแก๊สอะไรกันเนี่ย โอ้ โห โดดดึงดึงดึง ไอ้แก๊สไอเสียไม่ใหม่แล้วโอ๊ย อืม ลาครูแล้ว เล่นเป็นครูจับอะไรแบบนี้ โอ้ วี พี ซะด้วยแต่เรา ซึ่งไม่มีโลบัก ก็อย่าหาซื้อ นี่มันโรงยิมที่มีคุณครูหัวโต อ๋อคุณครูหัวโต รีบเดินเร็วคุณครูหัวโตเดินมาแล้ว หัวแกโตจังเลย นั่นไง เดินเร็วซิจริงเลยคุณครู เดินซะไม่อยากหันไปมองด้านหลังเอ้ยเกล เอ๊ะ นั่นไงทางออก เดี๋ยว เลี้ยวเผาตูดอ้าย แฮ่สุดยอด ไปกันเลย เออ ชั้นใต้โรงเรียนเรามีลาวาด้วยเหรอเนี่ยอ้าว เอาใหม่เอาใหม่ชั้นใต้โรงเรียนเรามีลาวาสุดยอดโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนนั้นที่อยู่ใต้ภูเขา ป่าเอ้ย เพื่อนอย่ายืนถังควางซีเอ้ยเพื่อนอย่าผลักเราตก โอ้เกือบ เกือบเกือบโอ้ เฮ้ยเกือบโอ้ โอ้ย ทำใจหายแวบไปกับตา โดดอุ้ยเหล็กเสื่อม สงสัยมีคนโดดมาบ่อย ลาวา แล้วก็โดดลงไป ไป come on jump jump โอ้ยมีแต่ไม้หักๆเว้ย อะไรเนี่ยกลายเป็นคนปวดหัวเลย โอ้ย ใครเนี่ยไม่รู้เรื่อง อ๋อสีแดงห้ามกด ถ้าสีแดงกดแล้วเราจะเจอแบลแบล รู้ว่าอยากขุดเราก็ขุด ยิงงานยังอยู่ อุ้ยทางออก คุณครูบอกว่า ถ้าเกิดเราชนะการแข่งขันนี้คุณครูจะปล่อยเรา โอ้โหคุณครูคุณครูอยู่ คุณครูสู้ผมไม่ได้หรอกผมโหด สู้ผมไม่ได้หรอกผมนักวิ่งกีฬาโอลิมปิกอีส นักวิ่งกีฬาโอลิมปิกโดดเอ้ยชิบหายละ เฮ้ยสวยคุณครูบัก สงสัยสร้างมาบักเกิน อ้าคุณครู แพ้ผมแล้ว คุณครูแพ้เรา เราก็ต้องสับขยโยกขยโยกเลยอุ้ยอุ้ย อู้ แต่ มันไม่ไหม้ตูดแล้วเหรอโอ้ย โอ้ โอ้ยตกลาวาแล้วเนี่ย โอ้ยเอ้ยความร้อนของลาวาทำให้เราพุ่งขึ้นมา โรงเรียนเราอยู่ข้างภูเขาไฟชนจะป้า อ๋อ อ๋อ พื้นที่มันลื่นอะ <laughs> ลมอ๋อทอร์นาทอร์นาโดหรือเปล่าเขียนว่าลมอะ ลมแต่เป็นรูปภาพทอร์นาโด จำ จำบึดจำจำบึด กำลังไปได้ละ เก้าอี้นักดนตรี เก้าอี้ดนตรี ถ้าเพลงหยุดผมจะบุกเข้าไปอย่างเดียว <laughs> ไม่ทันตายเลยล่ะสม ขอให้ไปเพื่อนเราจะเอาเก้าอี้นี้เราเล็งแล้วเก้าอี้ สวย <laughs> เขียวแกโดนแน่ เขียว เราต้องเดินตามเก้าอี้ ให้เก้าอี้นั่งมาโอ้ย ทันสวย เราผ่านเกมนักดนตรีเก้าอี้แล้วครับทุกคน ไปไปไป อืม ซ้ายหรือขวาขวาร้ายซ้ายดี ทางออก อืมใช้บันได เออเดินไปนิดนึงแล้วก็ เห็นว่าสวยดีอยากอยากเอามาด้วยสักหน่อย เออเออเออ เฮ้ย วับ บึ๊บบึ๊บเฮ้ยเกือบตก ฮะ โอ้ผมมีหนึ่งร้อยพอดีอะ ซื้อได้ปะ โอ้ยคุณครูปล่อยพิซซ่า พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี อย่าปล่อยมา พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนีครูทำอะไรผมไม่ได้หรอก เราต้องยิงระยะไกลไว้ระยะไกลไว้เพราะว่า damage มันออกเออ แต่ว่ายืนใกล้ก็ไม่ดี ใกล้ใกล้ใกล้เกินเฮ้ยถอยถอยถอย อุ้ย เออคุณครูอย่ามาห้าวกับผม เรียบร้อยไงล่ะ เฮ้ยเราเพิ่มเลือดได้ไหม เยี่ยม ทางออกโรงเรียนอยู่ไหนน่ะ นั่นไง ในที่สุดเราก็ออกจากโรงเรียนได้ อืมอะ มีคันโยกอะไรอีกอะ บอกให้สับซะด้วย ดึงอ่ะดึงแล้วโรงเรียนวับมา มาเดี๋ยวเราจะพาไปซิ่งฟาสแปด นี่ เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเออ ยี่ชนถังขยะไปเลย เฮ้ยเราจะตก ในที่สุดเราก็หนีออกมาจากโรงเรียนสุดบ้าที่มีครูหัวเหลี่ยมมาได้แล้ว ว้าว อะไร อ๋อแซลมอนรถโรงเรียน เย้เราเล่นจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอ้ยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย ล่ะเอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกันรอได้เสร็จละบ๊ายบุย บ๊ายบุยเด้อ